อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้าอ่ะสะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ๆโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่นี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงพิมพ์ยืนนะคะพี่ขาววัดเงินคลองเตยค่ะพี่จ๋า เนื้อผงพิมพ์ยืนนะคะพี่ ด้านหลังมีปั๊มตาแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ นี่นะคะพี่ขาไม่แน่ใจว่าข้อมูลเจ้าของเข้ามาให้ตรงกันหรือเปล่านะคะพี่อ่ะมาแบบนี้นะคะพี่ขาเจ้าของเขาให้ข้อมูลมาว่าเป็นวัดเงินคลองเตยนะคะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋า อ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปีหนึ่งเก้านะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปีหนึ่งเก้านะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์นำปีหนึ่งเก้า สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่เอ่อสองค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่เหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆค่ะ เนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้าพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่นะคะพี่สี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพี่จ๋าเนื้อดินพ่อปานแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะเนื้อหาด้านหลังนะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะเก่าๆนะคะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานสามร้อยบาทค่ะด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่หมายเลขที่สี่ค่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่จ๋านี่นะคะ เหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่นี่ค่ะองค์นี้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า ปู่สวงเก่าสวยค่ะพี่ เทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะพี่จ๋าวัดไพรพัฒนาศรีสะเกษค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขที่หกเป็นเอ่อพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นพระรอดเนื้อดินพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อดินเก่าๆนะคะพี่มาในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะพระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะแม่บ้านนะคะพี่จ๋าพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้นะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะนี่เป็นหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าเนื้อเหล็กไหลค่ะวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะพี่ นี่นะคะรูปเอ่อเป็นเหล็กไหลนะคะพี่จ๋าเขาบอกว่าทำจากเหล็กไหลค่ะพี่ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อเหล็กไหลค่ะ วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะพี่ หมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าเป็นขุดสระปูเผือกมาในเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารับไปพร้อมใช้มีเลี่ยมเรียบร้อยนะคะพี่นี่นะคะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านี่เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ นี่ค่ะหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นกลีบบัวพิมพ์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ กลีบบัวพิมพ์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมีร่องรอยการฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะมีชื่อหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตาหลังแบบนะคะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบสองเป็นนางพญาค่ะพี่เก่าค่ะพี่จ๋าอกนูนพูนสวยค่ะพี่ นี่เป็นนางพญาหมายเลขที่สิบสองค่ะ สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นพระนางพญาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นางพญานะคะพี่เก่าสวยหมายเลขสิบสองค่ะอ่ะสิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นนางพญาองค์สีดำค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะมีที่อยู่นะคะพี่ขาที่เป็นลูกค้าเก่าๆกันอยู่แล้วแม่บ้านจะมีที่อยู่ไม่ต้องแจ้งที่อยู่ซ้ำเลยนะคะพี่จ๋าอ่านี่เป็นนางพญานะคะพี่อันนี้ไม่รู้เปื้อนอะไรค่ะพี่จ๋าอ่ะนางพญาองค์สีดำนะคะพี่จ๋าเนื้อสีดำๆแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะสิบสี่เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่เก่าสวยค่ะพ่อท่านนุ้ยสองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะนี่เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นพระซุ้มกอเนื้อโลหะค่ะพี่ซุ้มกอเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่นะคะพี่จ๋าเป็นหนักๆเนื้อโลหะนะคะพี่ซุ้มกอเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะนี่ค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่เก่าสวยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหกค่ะอ่ะสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ปู่เอี่ยมห่วงด้านบนหวิดขาดแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่หลังยันสี่ค่ะนี่นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าอ่าหมายเลขที่สิบแปดค่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมพร้อมเลี่ยมค่ะพี่นี่เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมมาในเลี่ยมค่ะด้านหลังนะคะพี่มีเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยนด้านหลังเป็นเหรียญค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่สิบแปดนะคะพี่จ๋าพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่นี่ค่ะเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะพี่เหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่นี่เลยค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ เก่าสวยจ้ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังมีแร่โรยชัดสวยค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะคะพี่จ๋าชัดสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะอ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่อ่ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อผงพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะพี่สี่เหลี่ยมค่ะพี่สี่เหลี่ยมแบบ จะบอกว่า <laughs> แบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะในเลี่ยมสีแดงๆเก่าๆค่ะอ่ะยี่สิบสองค่ะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ปีศูนย์เจ็ดค่ะพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ นี่นะคะ ยี่สิบสามเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่พระกิ่งนี่ค่ะพี่เขียนว่าเปาวเรศนะคะพี่จ๋า นี่เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะกิ่งเปาวเรศนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเขียนว่ารัชกาลที่ห้านะคะพี่ กิ่งเปาวเรศรอห้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะอ่ะยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋ายี่สิบสี่เป็นกิ่งเช่นกันค่ะกิ่งรัชกาลที่ห้านะคะพี่ด้านหลังเขียนว่าเปาวเรศแบบนี้นะคะ เก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะกิ่งปวเรศรัชกาลที่ห้าค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่นี่เป็นพระกิ่งปวเรศหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะอ่ะยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาหลังตะแกรงค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการปิดทองเก่าๆค่ะพี่ ด้านหลังตะแกรงแบบนี้ค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังตะแกรงนะคะพี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะอ่ะยี่สิบหกเป็นพระปิดตาคุกลักค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่สำหรับปิดตาคุกลักองค์นี้ค่ะเก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะเนื้อหามีการลอกล่อนของลักค่ะพี่ลักล่อนๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะอ่ะนี่เป็นพระปิดตาหมายเลขยี่สิบหกค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นนางกวักงาแกะนะคะพี่อ่ะนางกวักงาแกะนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่อ่ะยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเป็นพระเปิดโลกเนื้อดินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เปิดโลกเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่อยู่เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ เป็นเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าพระเปิดโลกเนื้อดินค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะอ่ะยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระยืนจับนาคนะคะพี่ขากุศรีเทพค่ะพี่ พระยืนจับนาคนะคะพี่ขานี่เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่อ่ะพระยืนจับนาคกุศรีเทพค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระยืนจับนาคกุศรีเทพค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นออกเอ่อเป็นสีดินนะคะสีออกแดงๆเหมือนเป็นดินค่ะ อ่ะนี่เป็นหมายเลขสามสิบค่ะพี่เป็นพระยืนจับนาคกุศรีเทพเช่นกันนะคะพี่ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีสีสีแดงๆกับสีดำๆนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมค่ะพี่ ขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ขุนแผนพายคู่ปู่ทิมสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองค่ะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นยันดวงนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะอ่ะสามสิบสามค่ะพี่ สามสิบสามเป็นเอ่อพระวัดปากน้ำพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ พระวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดนะคะพี่เก่าสวยค่ะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบสามนะคะพี่อ่ะสามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่เป็นสมเด็จเอ่อหลังตราแผ่นดินค่ะพี่เกศทะลุซุ้มเก่าๆด้านหลังเป็นตราแผ่นดินค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะพี่ สมเด็จเก่าหลังตราแผ่นดินค่ะพี่จ๋า เกศทะลุซุ้มนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะพี่เป็นสมเด็จแซยิดนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขาพี่พี่รับไปพร้อมใช้ค่ะองค์นี้เป็นแซยิดสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะแม่บ้านเบอร์นี้เบอร์โทรเบอร์เดียวค่ะพี่จ๋าอ่ะสามสิบหกค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีเหมือนมีร่องรอยการตอกโค้ดมุมล่างตรงนี้นะคะพี่อ่ะด้านหลังค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู่หมายเลขสามสิบหก สามร้อยบาทค่ะอ่ะสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะอ่ะวันนี้ก็แม่บ้านฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ กราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า